อมาวสี 6 กรกฎาคม 2567 โหด ฟ้าสั่งให้ผู้ยิ่งใหญ่ตกกระป๋อง ดูดวงเมืองจากดวงอมาวสี 6 กรกฎาคม 2567 เวลา 5:57 นาทีนักโหราศาสตร์จะนำวันเวลาและสถานที่ตั้งของเมืองหลวงมาคำนวณเป็นดวงชะตาสำหรับพยากรณ์ดวงเมืองในเดือนนั้น จากการตรวจดวงชะตาพบว่ามีจุดเจ้าชะตาทำมุมสัมพันธ์กันถึง 5 จุด แสดงว่ามีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นในเดือนนี้ โดยเฉพาะเหตุที่รอการสรุปผลทั้งหลาย ลัคนา เท่ากับ จุดอมาวสี เท่ากับ พุธ เท่ากับ ฮาเดส เท่ากับ โครโนส แปลว่าประเทศไทยในเดือนนี้มีข่าวร้ายเกี่ยวกับการประสบความตกต่ำเดือดร้อน ผิดหวังของผู้ที่อยู่ในระดับสูงทั้งหลาย เช่น บุคคลระดับหัวหน้า ผู้มีตำแหน่งระดับสูง ล้วนอยู่ในข่ายที่จะประสบปัญหาใหญ่ เมริเดียน เท่ากับราหูเท่ากับมฤตยูเท่ากับวันคานุตแปลว่าประเทศไทยมีเหตุการณ์น่าตื่นเต้น ไม่คาดฝันอย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้นกับหมู่คณะที่มีอำนาจ เนปจูนกุมจุดเมษแปลว่า พลังแห่งความผิดหวัง หลอกลวง ส่งผลรุนแรงต่อชาวโลก มากันครบสูตร ทั้งโครงสร้าง เหตุการณ์ใหญ่ ข่าวไม่เป็นมงคล เรื่องความผิดหวัง ผู้ยิ่งใหญ่ตกกระป๋อง จึงเป็นเหตุการณ์สำคัญในเดือนนี้ที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง โดยอาจารย์กิตตินันท์โทร 081 815 2532